ไปต่อกันอีกหนึ่งครอบครัวในวงการบันเทิงไทยบ้านเรานะคะที่แฟนคลับเนี่ยต่างก็ติดตามเป็นอย่างมากสำหรับครอบครัวคำสิงห์คุณผู้ชมโดยก็แหมเป็นที่ทราบกันดีแหละนะคะว่าครอบครัวนี้เนี่ยคือทั้งคุณพ่อเองนะคะคุณพ่อสมรักษ์คำสิงห์ก็เป็นทั้งนักกีฬาทีมชาติรวมถึงลูกสาวนะคะอย่างสาวเบนรักวนีเนี่ยก็เข้าวงการบันเทิงนะคะและน้องชายน้องโบ๊ทเนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยเป็นนักฟุตบอลคุณผู้ชมเรียกได้ว่าครอบครัวนี้คือครบเครื่องสุดๆกันไปเลยนะคะโดยล่าสุดในรายการตีท้ายครัวค่ะทางด้านพ่อสมรักษ์คำสิงห์ค่ะก็ได้พูดกับอดีตภรรยาอย่างแม่อ้อยและลูกทั้งสองคนนะคะอย่างสาวเบสและน้องโบ๊ทเอาไว้อย่างสุดซึ้งคุณผู้ชมโดยบางช่วงบางตอนในรายการนะคะทางด้านของพ่อบาสสมรักษ์คำสิงห์ก็พูดนะคะบอกว่าขอบคุณครอบครัวนะคะที่ให้กำลังใจตลอดเป็นกำลังใจให้กันตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกข์เรื่องสุขนะคะอยู่ด้วยกันตลอดโดยเฉพาะเบสกับโบ๊ทน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนนะคะในมุมดีๆเลือกเอาสิ่งดีๆนะคะไปสอนลูกสอนหลานแล้วลูกเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จอันไหนไม่ดีก็อย่าเอาไปสอนอันไหนดีๆให้เอาไปสอนนะคะตรงนี้คือสิ่งที่พ่อแม่ภูมิใจไปไหนมาไหนมีแต่คนชมลูกเรานะคะขอบคุณแม่อ้อยด้วยนะคะที่อยู่ด้วยกันมา สามสิบถึงสี่สิบ ปีก็ดูแลกันมาช่วงนี้พ่ออาจจะเป๋ไปบ้างหลงทางนะคะแต่พ่อเนี่ยก็ขับรถหาช่องทางเดินตรงอยู่คุณผู้ชมซึ่งนี่ก็คือบางช่วงบางตอนนะคะในรายการตีท้ายครัวค่ะที่พ่อบาสสมรักษ์คำสิงห์นะคะได้พูดกับอดีตภรรยาอย่างแม่อ้อยคุณผู้ชมภายหลังจากเจอมรสุมชีวิตหนักก่อนหน้านี้คุณผู้ชมโดยก็นี่แหละหากย้อนไปก่อนหน้านี้เรียกได้ว่าหนักหน่วงเอามากๆนะคะสำหรับพ่อบาสสมรักษ์คำสิงห์ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาคุณผู้ชมจนถึงขั้นนะคะลูกๆค่ะอย่างสาวเบสแล้วก็น้องโบ๊ทเนี่ยประกาศชัดนะคะว่าเหนื่อยแล้วถ้าพ่อนะคะมีเรื่องใหม่ไม่ขอยุ่งอีกในรายการแฉก่อนหน้านี้คุณผู้ชมที่เบสได้เล่าเอาไว้นะคะว่าตัวเธอเองเนี่ยเคยบอกพ่อนะคะว่าเหนื่อยเพราะว่าเธอบอกว่าหนูเนี่ยบอกจนหนูไม่บอกแล้วหนูก็บอกว่าหนูเหนื่อยสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะคือมันไม่ใช่สิ่งที่หนูทำด้วยแต่ที่หนูทำให้อยู่ก็ช่วยเห็นหน่อยว่าหนูพยายามและทำอย่างเหน็ดเหนื่อยนะไม่ใช่ว่าหนูมีความสุขนะคะบางทีเนี่ยอยู่หน้ากล้องหนูอาจจะยิ้มบันเทิงอะไรอย่างเนี้ยแต่ข้างในหนูไม่ได้มีความสุขกับการที่หาเงินเป็นล้านและต้องเสียไปนะคะโดยที่หนูไม่ได้ใช้เลยบางทีหนูก็เป็นเด็กคนนึงนะคะที่หาเงินมาก็อยากใช้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากใช้หนี้ให้พ่อก็อยากให้เขารู้นะคะซึ่งทุกวันนี้เนี่ยก็บอกเขาจะคิดนะคะว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันได้เงินมาง่ายเขาก็เลยมีโปรเจกต์ต่างๆนานาขึ้นได้ตลอดเพราะสุดท้ายลูกก็ไปจัดการใช่แหละหนูก็จัดการให้ได้แต่รู้ไว้ได้ไหมนะคะว่าที่เห็นหนูหน้ากล้องหนูไม่ได้แฮปปี้นะคะข้างในหนูก็คือเหนื่อยจริงๆขอบอกกลางรายการพี่มดดำเลยนะคะว่าจบคดีเด็กสิบเจ็ดแล้วต่อไปนะคะพ่อมีโปรเจกต์เพิ่มหนูขอไม่เกี่ยวได้ไหมคุณผู้ชม ซึ่งนี่ก็คือคำพูดของสาวเบนรักวนีก่อนหน้านี้ที่เธอออกมาเปิดใจในรายการแฉนะคะ เกี่ยวกับคุณพ่อบาสสมรักคำสิงห์ว่าหลังจากนี้ถ้าคุณพ่อมีเรื่องใหม่เธอจะขอไม่ยุ่งคุณผู้ชม แต่ณช่วงนี้เองนะคะ เรียกได้ว่าครอบครัวคำสิงห์นะคะ ก็คือเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเอามากๆ มักจะมีโมเมนต์นะคะ ออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ติดตามอยู่บ่อยๆ รวมถึงนะคะ เมื่อแฟนๆได้ยินคำพูดสุดซึ้งค่ะ จากพ่อบาสสมรักคำสิงห์ล่าสุดในรายการนะคะ ตีท้ายครัวเนี่ยก็ทำเอาแฟนๆนะคะ ต่างอบอุ่นหัวใจกันเอามากๆเลยแหละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ